ลงมาเลย ลงมาเลย นั่นเก่ง เก่ง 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 เก่งมากเลย มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะเขามีเต็นท์เป็นส่วนตัว ก็จะมีที่นอนให้นะคะ สองที่นอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้าวันนี้คุณครูก็มาทักเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศบริเวณด้านข้างของบ้านค่ะ คุณครูมีอะไรจะให้เพื่อนๆได้ร่วมชมกับคุณครูนะคะ วันนี้ลูกของคุณครูนะคะ กลับมาแล้วก็นำนี่ค่ะ นี่นำนี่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 ที่นอนของน้องมาดีกับมารวยมาค่ะ เพิ่งประกอบเสร็จค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่า ลูกเขาประกอบแล้วได้ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะก่อนอื่นที่คุณครูจะพาเพื่อนๆมาร่วมชมเต็นท์ที่นอนของน้องมาดีกับมารวย คุณครูขอนำเสนอสิ่งนี้ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่เป็นที่นอนของน้องมาดีและก็มารวยค่ะ ลูกเขาเตรียมมาด้วยสองชิ้นนะคะ แล้วพร้อมของเล่นค่ะ พร้อมของเล่นนี่นี่ ค่ะ และยังไม่พอนะคะ เตรียมนี่มาอีกค่ะ นี่ กระบะทราย พร้อมใส่ทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทรายอันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับให้น้องมาดีกับมารวยนั้นถ่ายค่ะ ถ่ายหนักถ่ายเบา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชม เต็นท์นอนหรือที่นอนของน้องมาดีกับมารวยนะคะ ว่ารูปลักษณ์จะเป็นยังไงแล้วน้องมาดีกับมารวยจะชอบหรือไม่ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็นท์นอนของน้องมาดีกับมารวยนะคะ น้องมาดีมารวยประเดิมแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ลักษณะของเต็นท์สวยงามมากเลยค่ะอเนกประสงค์ค่ะเพื่อนๆดูด้านนี้สิคะด้านนี้เห็นไหมคะนี่ก็จะมีซิปนะคะนี่มีซิป นี่สามารถรูดรูดได้เลยนะคะนี่ รูดรูดเพื่อจะนำของใหญ่ๆนั้นเอาออกมา ได้เลยนะคะนี่นี่นี่นะคะนี่นี่นี่ค่ะนี่ น้องมาดีกับมารวยนอนนิ่งเลยนะคะนี่ค่ะแต่อันนี้คุณครูด้านนี้นะคะด้านนี้ก็คือจะเป็นประตูทางเข้าและก็ทางออกของน้องมาดีกับมารวยนะคะมีสองทางค่ะฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งนี้ส่วนด้านข้างนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนเปิดโล่งแต่ว่า กั้นด้วยคล้ายๆกับตาข่ายมุ้งลวดนะคะเนี่ยรอบเลยค่ะ นี่เดี๋ยวครูจะเปิดให้น้องมาดีกับมารวยออกนะคะว่าเขาจะยอมออกหรือเปล่านะคะนี่คุณครูก็จะรูด รูดก่อนนะคะนี่ ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่น้องมาดีออกมาแล้วนี่มาดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่อันนี้นี่ก็จะมีลักษณะของการพับค่ะเนี่ย พับ นี่น้องมาดีออก น้องมารวยตาม พับค่ะพับขึ้นไปนะคะนี่ นี่แล้วก็จะมี ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะคะนี่เปิดได้เลยนี่ มารวยออกมาไหมลูกมารวย นี่ค่ะนี่ก็คือภายในนะคะภายในกว้างขวางด้านในนั้นเห็นไหมคะน่ะก็จะมีประตูเปิดปิดอีกด้านหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะ ด้านเดียวกันนี่ นี่ก็คือที่นอนของน้องมาดีและมารวยนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูจะเอาของไปใส่นะคะเพราะว่าเราจะเตรียมให้เขาลองเข้าไปพักเราอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคุณครูก็จะเอาไว้ ในเต็นท์นอนของเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าอันนี้จะเป็นทรายสำหรับ รับฉี่แล้วก็อึของน้องมาดีนะคะซึ่งจะเป็นในลักษณะก็คือไม่มีกลิ่นนะคะ ครูก็จะตั้งไว้ในระดับนี้นะคะเนี่ยค่ะ พอ พอคุณครูจัดที่นอนเสร็จนะคะน้องมาดีมารวยหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวไปตามกับคุณครูนะคะว่าน้องมาดีกับมารวยไปอยู่ที่ไหนนะคะแอบไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย มาดี มารวยลงมา ลงมาเลยลงมาเลยอ้าวขึ้นใหญ่เลยป่ะ ป่ะสูงนะจ๊ะ สูงนะจ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ลงมาเลยมาดี มาดีลงมา มาเลย อ่ะไปแล้วลงไม่ได้แล้วลงไม่ได้แล้วอ่ะ มาเลยมาเลย มาเลยลงมา มาดีมา ดูสิสูงมากเลยเนี่ย สูงมากเลยนี่เห็นไหมคะเนี่ย มารวยขึ้นไปตามน้องมาเดี๋ยวนี้เลย มารวย นี่ มารวยขึ้นไปตามน้อง นี่เจ้าของเต็นท์นะคะก็มาจ้องอยู่ส่วนเจ้ามารวยนี่ก็ เข้ามาแล้วค่ะ พอเห็นคุณครูจะทำคลิป เขากระโดดเข้ามาเลย นี่ ตอนนี้คุณครูจะให้ดูนะคะว่า นี่สารพัดประโยชน์บ้างนะคะ ทางเข้าจะมีสองทางนี่นี่เขามาดี พอคุณครูเปิดเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะมาไอ้นั่นนี่เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้เขานะคะ นี่นี่อ่า ทีนี้เขาเปิดปุ๊บ อ่า เข้าไปแล้วค่ะ ส่วนประตูเนี้ยก็จะม้วนได้นะคะ เก็บขึ้นไปแล้วก็มีตัวเก็บนะคะ ตัวล็อกอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะ เก็บให้เพื่อนๆดูแต่ตอนนี้เปิดเอาไว้ก่อน ดูสิคะนี่ มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะเขามีเต็นท์เป็นส่วนตัว ก็จะมีที่นอนให้นะคะ สองที่นอน ลูกก็เลยจัดกระบะทรายเอาไว้ให้ในนี้ด้วยนะคะ เอาไว้ในนี้กระบะทรายทรายก็ซื้อมาพิเศษเลยนะคะสำหรับอ่าอึของน้องแมวหรือฉี่นะคะ แล้วก็เอามีที่นอนมีของเล่นมีเบาะส่วนตัวด้วยนะคะ ตอนนี้น้องแมวมีความสุขมากเลยค่ะ เขาก็ได้มีเป็นบ้านของเขา นี่คุณครูไม่ต้องเรียกให้เขาเข้าเลยนะคะ เพราะคุณครูมาเปิดเต็นท์ให้เขาเท่านั้นแหละเขาก็เข้าไปเลยนี่ กำลังมีความสุขมากเลย แย่งกันแล้วค่ะว่าจะอยู่ตรงไหนดี นี่ นี่